อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ ที่พวกเราทุกคนได้มาพร้อมใจกันที่จะเข้าฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราอยู่เสมอในวันต่อวันในเวลาเช้าทุกๆวัน สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พระองค์ทรงตรัสว่าจงขอบคุณเรา อยู่เสมอในการดำเนินชีวิตวันนี้ เพราะการทำเช่นนี้จะช่วยให้เจ้าอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ เหมือนที่อัครทูตเปาโลสอนไว้ หากเจ้าปรารถนาที่จะอธิษฐานต่อเราอยู่ตลอดเวลาอย่างแท้จริง วิธีที่ดีที่สุดก็คือการขอบพระคุณเราในทุกสถานการณ์ คำอธิษฐานด้วยใจขอบพระคุณเช่นนี้จะเป็นพื้นฐานอันแข็งแกร่งที่นำเจ้าไปสู่การอธิษฐานในเรื่องอื่นๆ ยิ่งกว่านั้นท่าทีที่เจ้ารู้สึกสำนึก ในพระคุณเป็นการเปิดหนทางให้เจ้าเข้ามาพูดคุยกับเราอย่างสนิทสนมมากขึ้น เมื่อจิตใจของเจ้าเต็มไปด้วยการขอบพระคุณ เจ้าก็จะไม่มีทางที่ ว่างเหลือสำหรับความกังวลหรือการบ่นว่า เพราะเมื่อเจ้าฝึกฝนให้ใจของเจ้าขอบพระคุณอยู่เสมอ ความคิดในแง่ร้ายๆต่างๆก็จะค่อยๆจางหายไป ลูกเอ๋ยจงเข้ามาใกล้เราด้วยใจขอบพระคุณ แล้วจะเติมเต็มด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุข อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ หนึ่งเทสโลนิกา บทที่ห้า ข้อสิบหกถึงสิบแปด จงชื่นบานอยู่เสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ ยากอบบทที่สี่ข้อแปด พวกท่านจงเข้าใกล้พระเจ้า แล้วพระองค์จะเสด็จ เข้ามาใกล้ท่าน พวกคนบาปเอ๋ยจงชำระมือให้สะอาด คนสองใจจงชำระใจให้บริสุทธิ์ โรมบทที่สิบห้าข้อสิบสามขอพระเจ้าแห่งความหวังโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขในความเชื่อเพื่อเมื่อท่านจะได้รับด้วยความหวังโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและเมตตาสถิตอยู่กับลูกทุกคนตลอดมาไม่เคยทอดทิ้งพระองค์ทรงรักและห่วงลูกๆทุกคนอยู่เสมอในการดำเนินดำเนินชีวิตในวันต่อวันพระองค์ทรงตรัสว่าให้เราอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอเหมือนอัครทูตเปาโลที่ได้สอนไว้ว่าหากเราปรารถนาที่จะอธิษฐาน เราก็ต้อง อธิษฐานตลอด อย่างและจริงใจวิธีที่สุดในการขอบพระคุณในทุกสถานการณ์ในคำอธิษฐาน ของพวกเราทุกคน พระองค์ก็จะทรงรับฟังพระองค์ทรงรักคนที่รักพระองค์และเชื่อมั่นในพระองค์พระองค์ที่จะสอนให้พวกเราทุกคนนั้น จง เชื่อว่าพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งและสถิตอยู่กับเราตลอดเวลาขอให้เราที่จะไม่บ่นว่า หรือต่อว่าพระเจ้ามีแต่อธิษฐานทูลต่อพระองค์ทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์พระองค์จะทรงเมตตาช่วยลูกๆทุกคนที่เราจะมีพ่อที่รักเราลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือลูกเปิดตาใจลูกให้เห็นความอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้ทรงสร้างให้กับพวกลูกทุกคนลูกทุกคนจะได้แบ่งปัน ความรักความยิ่งใหญ่ความอัศจรรย์ของพระองค์ให้กับทุกคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์ให้รู้จักพระองค์ขอพระองค์ทรงเจิมปากเจิมลิ้นลูกทุกคนที่จะมีคำพูดในการ แบ่งปันพระคำของพระองค์ให้กับทุกๆคนได้รับฟังขอพระองค์ทรงอวยพระพรให้ลูกทุกคนประสบความสุขความสำเร็จในภารกิจต่างๆที่พระองค์ทรงบัญชาและไม่มีปัญหาในเรื่องการงานการเงินในครอบครัวจะมีสันติสุขรักใคร่สามัคคีกันและเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาซึ่งกันและกันลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาลูกและทุกคนตลอดมาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต อาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ